ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มจะพามาติดตาม เลขรัฐบาลไทยนะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์กับเซียนคนริมทางเนาะพ่อแต้มเขียนผิด <laughs> งวดที่ผ่านมานะครับนี่ของเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งก่อนเห็นบ่ครับ คนทางพ่อแต้มเขียนคนทาง <laughs>
พี่น้องว่าเขียน
ครับเบิ่งสังเกตมึงครับเลขบนเพิ่นเห็นบ่ครับเลขครับมันจับเบิดทุกตัวก็สิมีเก้าหนึ่งพร้อมแม่นบ่ครับ แต่ว่าอาจารย์เพิ่นจับให้มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าสองแค่นั้นครับข้ามเก้าหนึ่งไป
คนริมทาง คนริมริมทาง
<coughs> ครับนี่ แต่ว่าเลขล่างก็ถือว่ามีแต่สี่เนาะครับเนาะ
ริมทาง
เลขล่างมาใส่กับตัวนี้พอดีเนาะ เอฟ ซี เนาะ
ลิงลิงรอ
<laughs> เอาตัวนี้มาใส่กับตัวนี้พอดี
รออีรอลิง
ถือว่าเลขมันก็เก่งนะครับเนาะเขาได้ทั้งบนทั้งล่างนี่ครับจับจับ
ลิง รอรอออกเขา
นั่นนี่ ครับเอฟ
รอ
ซี เห็นบ่พอแต้มได้เว้าอยู่คัน เอฟ ซี ครับบ่มักที่เพิ่นจับคู่ให้เฮาก็สามารถจับเอาในนี้ก็ได้แม่นบ่ครับ
รอเรือรอเรือ รอปลา
ถ้าเฮาจับมีเก้าหนึ่งก็กลับไปกลับมาก็ถูก
รอ รอเรือ
ครับ เอางวดวัน
คนริมทางภาษา
ที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ตามกันต่อครับ เอฟ ซี
เมื่อเราเป็นคนนะ
วันที่หนึ่งนะครับเนาะ
มีแห้ง
หนึ่งกุมภา
หุงข้าวกินกับหยัง
พันธ์
อืม
สอง
อืมกินข้าวกินข้าว
ห้า หกหก
อืม
ครับ รัฐบาลไทยกับเซียน
หุงข้าวมาแล้วสูตรไข่นะ
คนริมทางเนาะครับเนาะ
หุงข้าวแล้วก็ซื้อไข่มาทอดคนละฟองละฟองอืมโอเค
ครับ เอฟ ซี
ข้าวข้าว
วันนี้งวดนี้เพิ่นจะรู้สึกว่าจะให้มา
ถ้าข้าวเห็ดบ่ใส่กระเทียมมันยังข้าว
ครับงวดนี้รู้สึกว่าเพิ่นจะให้มาตั้งแต่บนเนาะครับเนาะวันนี้บนนะครับเด้อเตรียมจะไปบน บนอย่างเดียวนะครับเนาะ เพิ่นบ่ได้ให้ล่างมามีแต่บน ก็เบิ่งเลขเลขหลักเพิ่นครับ เอฟ ซี บาดนี้ เพิ่นให้มาจั่งซี้ครับ วันนี้ศูนย์ หนึ่ง สอง สัตว์บ่ครับ เอฟ ซี เอานี่ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองเอามาใส่ใส่ครับบัดนี้ เจ็ด แปด เก้านะครับ ขัดจับคู่ก็จะได้เก้าชุดนะครับเนาะ โอ้อาจารย์คนริมทางเนี่ยคันชุดนี้คันให้งวดก้อนนี่เข้าหนึ่งเก้าตรงๆเลย <laughs> วันนี้ก็ไดีจับคู่เนาะครับเนาะจับคู่ ศูนย์ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า นะครับ วันนี้อาจารย์เพิ่นจะเน้นให้เนาะครับเนาะ เพิ่นเน้นเน้นให้ ฟันเน้นเน้นเพิ่นว่า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ฟันเน้นเน้นศูนย์เจ็ดสองเจ็ด สองแปด นี่คือตัวฟันเน้นๆเพิ่นเนาะครับเนาะ บานนี้เลขสามตัวเพิ่นให้มานำ เอฟ ซี วันนี้เลขสามตัวพ่อเตรียมจะไว้ข้างข้างนี่เนาะครับเนาะ มี ห้า ศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ด ครับ อีกครั้งหนึ่ง หก ศูนย์ หกศูนย์เจ็ดโอ้ห้าศูนย์เจ็ดกับหกศูนย์แปดนะครับ เอฟ ซี เลขสามตัว แต่ว่า น้อยหางเนาะครับเนาะล่องเอาไว้เบิ่งก็ได้นี่ ครับไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะครับเนาะ บัดนี้ส่วน เพิ่นเน้นให้มีซ้ำนี่ครับ เอฟ ซี แต่ว่าซุมนี้เพิ่นก็สิบ่เน้นให้อาจารย์เพิ่นเนาะเพิ่นออกแล้ว เนี่ย แต่พอเตรียมก็คิดไปเนาะครับเนาะเถื่อมันมันก็บ่แน่แม่นบ่ครับนี่ นะครับ เตรียมก็จะให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับ เอฟ ซี รัฐบาลไทยวันที่หนึ่งเดือนสองหกหกนะครับเนาะบนมี ศูนย์หนึ่งสอง เจ็ดแปดเก้า วิ่งโอ้วิ่งศูนย์ศูนย์กับสอง โอ้เดี๋ยวพอเตรียมเขียนก่อน วิ่ง ศูนย์ ศูนย์กับสองโอ้ งั้นละ เอฟ ซี ที่เพิ่นเน้นให้เนาะหลักศูนย์กับหลักสอง ครับ เบิ่งไหม แต้มลืมเขียนเลขวิ่งเพิ่นเนาะครับเนาะเนาะ เห็นบ่ครับ บนมีศูนย์หนึ่งสอง เจ็ดแปดเก้าวิ่งศูนย์กับสอง จับคู่แห่งก็มีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้านะครับ ฟันเน้นๆศูนย์เจ็ดศูนย์แปด สองเจ็ดสองแปดนะครับ ตัวเน้นเพิ่น ส่วนเลขสามตัวเห็นไหมครับ ห้าศูนย์เจ็ด หกศูนย์แปดนี่ครับอาจารย์ คนริมทางนะครับเนาะเอาจังได้ก็พอเตรียมกระกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับ อาจารย์คนริมทางเนาะครับเนาะที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้พ่อแต้ม เอาฝากพี่ฝากน้องงวดที่ผ่านมาถ้าจับเบิดคู่ตัวกับเขาเนาะครับเนาะ แต่ว่างวดนี้อาจารย์มันจับมา เบิดคู่ตัวเลยบัดนี้แต่ก็เน้นให้สี่หางครับ เอฟ ซี เนาะ เน้นให้ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด สองเจ็ดสองแปดล้วนแล้วแต่เลขงามๆครับหนึ่งแปดนี่ตัวหนึ่งนะครับ เอฟ ซี อย่าลืมนั่นนี่งามอยู่หนึ่งแปดแต่ว่าหนึ่งเจ็ดนี่ ตัดไปได้เลยนี่หนึ่งเจ็ดนี่ เลขไม่น่าจะมาด้วยกันหนึ่งกับเจ็ดนี่ครับ เอฟ ซี พอเตรียมคนที่ซอยตัดเนาะครับเนาะ ส่วนหลักเก่านี่ ก็บ่แน่เด้ครับ เก่านี่เขาจะว่าสิมาเป็นสิบงวดพุ่นนะ <laughs> แม่นบ่ถ้าฟังเบิ่ง เนาะครับเนาะส่วนเลขสามตัวก็ ห้าศูนย์เจ็ดหกศูนย์เจ็ด โอ้หกศูนย์แปดโอ้ยพอแต้มก็ได้ เอาตาไล่ เอฟ ซี ครับ เอาแคปหน้าจอครับผมให้โชคโชคมันมันกับเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ บนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างท่านเพิ่นว่า นะครับเนาะบนวิ่งรูด ศูนย์กับสอง นะครับเนาะ เรียกจับหลักมันก็มีศูนย์หนึ่งสองเจ็ดแปดเก้าจับคู่กันแล้วออกมาแล้ว ก็เน้นให้ที่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดสองเจ็ดสองแปดนะครับเนาะ เลขสามตัวกันนี่แหละครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ครับ ขอให้สุขๆมันๆกันเอาเข้ามาแล้วคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มไม่ได้ครับเด้อ เป็นกำลังใจพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับแล้วก็ขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกหกขอให้สุขๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกันนะครับเนาะถือลอตเตอรี่แล้ววันที่หนึ่ง กันครับเอามักตัวเด็กกับฟ้าวไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับอาจารย์เพิ่นก็เน้นย้ำมาอยู่ ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเพิ่นวางสีเนาะครับเนาะ ครับ อ้าว สุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม